เกมผมบั๊กอีกแล้วอะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่งนะผมเกมผมบั๊กนะผมโอเคขออนุญาตตัดนะ กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกันอีกแล้วพบกันกับ ก้าเคเอนะผมที่มีคนอยากเห็นหน้าผมนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับชาวขุดเหมืองนะครับผมก็ texture ไม่โหลดนะผมเนื่องจากมี <laughs> เกิด bug อีกแล้วเกมนี้ โอเค ก็จาก part ที่แล้วเราก็ได้ทำสวนมาใช่ไหมครับผม ใช่แล้วน่าจะทำสวนมานะครับผม โอ้เวลามันช่างเบาะจริงๆนะโคตร lag เลย ซึ่งในคลิปนี้ผมคิดว่าผมอยากจะ ทุกท่านจำไอ้ตรงเขตทะเลทรายได้ไหมครับ ใช่ครับไอ้ตรงนั้นแหละ ซึ่งผมเนี่ยต้องการที่จะ ผมมองมาคิดดูแล้วเนี่ยมันเป็นสถานที่โคตรเหมาะเลยนะผมเหมาะแก่การสู้กับบอสนะครับผม แต่ถ้าสู้แบบธรรมดามันก็คงแบบไม่น่าสนใจใช่ไหมคือผมต้องการคอนเทนต์นะครับผม เพื่อให้มีคนดูเพิ่มขึ้นนะผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะสร้างสนาม สนามแบบ ไอเกมสมัยก่อนผมถ้าทุกท่านเคยเล่นเกมพวก RPG เนี่ยมันก็จะมีแบบสนามต่อสู้ใช่ไหมฮะสนามต่อสู้แบบบอสใหญ่แบบ ถึงเวลาแล้วแบบคล้ายๆเหมือนแบบว่ากูถึงเวลาแล้วกูต้องสู้แบบไอ้ถึงที่สุดนะผมมันก็จะอาจจะมีแบบฉากที่เอาไว้หลบเอาไว้กันพวกกระสุนได้เลยอะไรประมาณนั้นเนาะมันก็จะมีแบบนั้นเนาะซึ่งผมจะทำแบบนั้นเลยนะครับผม ใช่ครับผมจะทำแบบนั้นเลย แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาแบบจากไหนผมเดี๋ยว อันนี้ก็ให้คอมเมนต์มาแล้วกันแต่ถ้าที่ผมดูนะผมคิดว่าผมจะทำธีมแบบปราสาทนะครับผมใช่ครับทำธีมแบบปราสาทนะผม แต่ไม่รู้นะว่ามันจะออกมาแบบถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าอันนี้ก็ เม้นมาดูกันแล้วกันนะ ไอปุ่มตรงนี้มัน ปุ่มมันบังครับผมปุ่มมันบัง ขออภัยนะครับผม โอเค ผมลืมให้อาหารสัตว์เลย ผมเพิ่งรู้มานะครับผมว่าเกมเนี้ยมันมีระบบไอ้นั่นด้วย ครับ คือสัตว์เนี่ยมันมีตัวผู้ตัวเมียด้วยครับผม คือผมเพิ่งรู้ไง คือสมัยก่อนเนี่ยไอ้เวอร์ชันก่อนๆเนี่ย สัตว์มันไม่มีตัวผู้ตัวเมียแต่ตอนนี้สัตว์มันมีตัวผู้ตัวเมียแล้วผม ซึ่งผมงงเลย นะผมงงมากคือผมก็ว่าอยู่ทำไมไอ้วัวสองตัวนี้มันถึงไม่ มาโซเดมาคอมกันนะผมคือสัตว์มันมีนี่ผมมันมีเพศด้วยนะผม เรียกว่าผู้พัฒนาเกมนี้ใส่รายละเอียดมากครับผม โอเค เอาไข่ไปเก็บก่อน ไข่จ้า เราเอาไข่ไปทำแซนด์วิชไหม ได้เวลาเข้าสู่เชฟก้านะผมเชฟก้าครับผมตั้งชื่อเชฟได้โคตรโคตร เฮ้ย โอเคมา มีเมนูใหม่ไหนไหนน่าสนใจมั่ง ก็แหละแต่ไม่มีหนัง แต่ไม่มีเนื้องัวไง โอเค งั้นเรากินไข่เปล่าๆไปก่อนด้วยแล้วกัน ง่ายๆผมโอเคเดี๋ยวผม ซึ่งถ้าที่ผมรู้เนี่ยผมคิดว่าผมจะไปเอาไอ้นั่นก่อนดีกว่านะไอ้ มันจะมีบล็อกอยู่บล็อกชนิดหนึ่งนะผมมันจะเป็นบล็อกแบบเนี้ยนะผมไอ้บล็อกสีแดงเนี่ยซึ่งเราได้จากไอ้ Nether นะผม Nether นะผมไม่สิมันเขาเรียกว่า dungeon ไม่ใช่ Nether ถ้า Nether นั่นมัน Minecraft นะผมมันได้จาก dungeon ใช่ไหม ซึ่งผมคิดว่าผมจะไปฟาร์มแบบเยอะๆเลยก็แล้วกันนะผม โอเค ในระหว่างฟาร์มก็ขออนุญาตตัด ดีไหมดีกว่าเนาะ แล้วผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเป็นธีมแบบปราสาทนะผม เราเนี่ยจะต้องใช้หินจำนวนมากนะผมซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะ ต้องไปขุดเหมืองเนาะ เราก็ต้องขุดเหมืองกันอีกสักพักเดี๋ยวขออนุญาตไปเต็มตัวก่อนนะผมเดี๋ยวผมมาสักครู่เดียวนะครับผม คลิปนี้ยาวแน่นอนนะผมเผื่อมีใครแบบพี่อยากเห็นคลิปยาวเดี๋ยวจัดให้ผมเดี๋ยวขออนุญาตตัดนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม เมื่อกี้ผมไปธุระมานะผม เมื่อตอนที่ รู้ไหมครับ ตัวเกมเนี่ย มันมีอัปเดตใหม่มาอีกแล้วนะครับผมอัปเดตแบบสดๆเลยนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้กันเลยกันนะว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างครับผม ก็ไม่มีอะไรมากผมก็แค่ monster ตัวใหม่อีก2ตัวนะผมก็คือ slime สีน้ำเงินนะผมกับ slime สีชมพูนะผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะผม slime สีน้ำเงินนะผมจะมีความสามารถคล้ายๆเหมือนกับ slime magma slime นะผมซึ่งไอ้มันก็คล้ายๆเหมือนแมกมาไอ slime สีส้มอ่ะสามารถมันคล้ายๆกันนะผมแค่เปลี่ยนจากลาวาเป็นน้ำเท่านั้นเองนะผมสำหรับไอ้เจ้า slime สีน้ำเงินนะแล้วก็มี slime สีชมพูครับผมใช่ฮะซึ่ง slime สีชมพูเนี่ยจะเป็น monster ที่คล้ายๆเหมือนไอตัวเหลืองๆที่ระเบิดได้ครับผมนั่นแหละนะ ก็มันมีความสามารถคล้ายๆกันนะผมซึ่งดูเหมือนว่าแต่ข้อมูลเนี่ยเอามาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะแต่ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปเล่นเอาเองนะผมแนะนำให้โหลดนะผมให้โหลดเกมนี้มาเล่นเองนะครับผม โอเค ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมน่าจะอยู่ในเหมืองนะ ถ้าผมอัปเดตตัวเกมเนี่ย เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้แล้วถ้าผมเล่น save เก่าหวังว่า save ผมไม่ bug หรือมีปัญหาอะไรใดๆนะครับผม ผมขอร้อง นะ ถ้าเป็นปัญหาอีกนี่ชิปเลยนะครับผมชิปเลยนะครับ ชิปอะไรเหรอครับ <laughs> ชิปเพลงครับผม โอ้ อ๋อแล้วผมก็ขออนุญาตเปิด Wi-Fi ทิ้งไว้ก็แล้วกันนะผมคือผมขอ ผมอัปเดตนะครับผมอัปเดตพวก YouTube นิดนึงนะผมขออนุญาตเปิด Wi-Fi ก่อนนะผม Wi-Fi ครับผม เฮ้ย เข้าบ้านแบบเป็นอย่างเงี้ยเนาะบ้านก็ไม่ได้รวยมาก โอเคช่างมันเถอะ เอาล่ะรอในระหว่างที่รอตัวเกมอัปโหลดนะผมก็ขออนุญาตตัดไปเลยก็แล้วกันนะครับ อ๋อโคตรแหลกเลย save ไม่มีปัญหาโอเค save ไม่มีปัญหาเล่นได้ ตามปกติครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง เสียงเกมมันโคตรดังเลยเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงก่อน โอเคเบาเสียง ประมาณนี้แหละนะ โอเคไปธุระมาโอ้โคตรแหลก <laughs> โคตรแหลกเลยนะผมไปธุระมา เกมผมบั๊กอีกแล้วอะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่งนะผมเกมผมบั๊กนะผมโอเคขออนุญาตตัดนะ โอเคผมมาแล้วโอเค ก็ยังแหลกอยู่นะ เฮ้ยแต่ผมเจอ Easter egg ครับผมนี่หมวก Stormtrooper ผมไปขุดมาก็เจอหมวก Stormtrooper นะผม ก็น่ารักดีครับผม ไม่สิต้องเรียกว่าน่ารักดีครับผม โอเคก็เดี๋ยวผมขึ้นไปเลยก็แล้วกัน เฮ้ยเราได้ Stormtrooper แล้ว <laughs> ไม่คิดว่าจะเจอคือผมไปเปิดกล่องผมก็เจอนะผมหมวก Stormtrooper เนี่ยเท่ไปอีกแบบหนึ่งครับผมแต่ถ้าใส่ชุดแบบ เปลี่ยน texture ให้เป็นสีขาวได้นี่มันจะโคตรเท่เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเกมนี้มันมีแจกไอ้นั่นด้วยนะไอ texture เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำไมมัน lag จังเลย ผมว่าอัปเดตทีนี้มันโคตร lag เลยเนี่ย โอเค ทนดูไปก่อนนะผมคือมัน lag มาก ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะผม ขออภัยจริงๆนะถ้าภาพไม่ตรงกับเสียงก็ขออภัยจริงๆนะครับผมโอเค ผมกด อ๋อ ผมกดไม่ได้โอเคได้ละ ผมว่ามันต้องมีทุบโทรศัพท์บ้างแหละ ใจเย็น ผมเป็นคนไม่รีบร้อนนะผม โอเคเก็บของกัน แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะส่วนหินนี่ผมก็น่าจะพอแล้วมั้งนะ โอเค นี่ ผมก็ไปดูไอ้นั่นมานะผม คือวิธีเสกบอสหมดทุกตัวนะผมไปดูวิธีมาแล้ว ก็มันมีบอสบางตัวนะผมเข้าใจแล้วนะผมคือ ผมรู้แล้ว ไอ้ quest นี้คือ quest อะไรครับผม ซึ่ง quest เนี้ยมันเป็น quest ที่เราจะต้องเสกบอสอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นบอสแบบเทพพิทักษ์นะครับผม ซึ่งไอ้บอสตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่โหดจริงนะผมมัน warp ได้นะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้ผมกลัวครับผม กลัวว่าผมจะตายผมนี่แหละ ผมก็กลัวเป็นเหมือนกันนะครับ ฮะ โอเค ดูซิว่าวัวตัวผู้หรือวัวตัวเมียนะผม ข่าวนะฮะ เราลองดูดิว่าวัวตัวผู้หรือวัวตัวเมีย แหมไม่ ผมดูแทบไม่ออกเลยว่าไหนวัวตัวผู้ อ๋อ อ๋อ นี่โอเคครับผม น่าจะขยายพันธุ์กันได้แล้ว คือมันมีข้อแตกต่างนะผม คือไอสัตว์เนี่ยมันมีข้อแตกต่างมากเลยนะ ก็คือถ้าใครไม่สังเกตเนี่ย ทุกท่านก็คงไม่แยกไม่ออกนะผมว่าอันไหนเป็นวัวตัวผู้ตัวตัวเมียครับผม ผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันนั่นแหละนะ ยอมรับ แบบสุดๆเลย โอเค บาย เดี๋ยวเราจะขนของไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปเริ่มสร้างแล้ว ถ้าผมคิดเนี่ย แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะนะ โอเค เดี๋ยวเราคราฟไอ้นั่นไปด้วย ไอ้ เตียงนอน โอ้ยคราฟที่นู่นเลย เผื่อแบบว่าผมตายผมเผื่อผมตายผม ซึ่งในสนามนี้ผมจะเรียกว่าสนามสู้บอสแล้วกันนะ เพราะว่า มันเป็นสนามสู้บอสจริงๆอะนะครับ โอเค เอาเตียงมาหนึ่งอัน ดูเหมือน texture นี่ก็เปลี่ยนหมดเลยนะ ก็ดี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 ก็ดีนิดนึงนะ โอเค เอาที่เสกอัญเชิญที่อัญเชิญบอสไว้นี่กัน เอาละเดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วก็ไปฝั่งนู้นกันเลยนะผม เดี๋ยวมา9 กว่านาทีแล้วยังไม่ได้สร้างเลย นะ โอเค ผมจะทำให้เหมือน ผมเท่าที่ผมคิดนะ ผมจะทำให้เหมือนแบบปราสาทมากที่สุดนะผม ปราสาทมากที่สุดนะผม แล้ว โฆษณา ไม่ ผมไม่อยากเข้าโฆษณา ถึงกับแหลกเลย โอเค ถึงกับแหลกเลย โอเค ไปฝั่งนู้นนั่น แอเรีย 51 โอ้ ว่าไง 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 เอ้ย ว่าไง ว่าไงหนู นี่ ว่าไง ตัวเผือก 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 นี่ โอเค ถ้าให้ผมจะสร้างผมจะสร้างแถวๆด้านซ้ายผม ทุกท่านเห็นด้านซ้ายไหม ผมจะเคลียร์ตรงนั้นให้หมดเลย แล้วก็ จะเริ่มสร้างแล้วนะครับผม อย่างแรกเลย เอากล่องมา สองอันก็ได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่กันนะผม โอเค ในระหว่างเคลียร์พื้นที่ผมขออนุญาต ใช้วิธีเดิมนะผม งั้นก็คงถึงเวลาละ ขออนุญาต ตัดนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม โอ้ย ซอมบี้ทะเลทราย ติด hunger ไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่เกมไหมครับ โอเค มา กูอัดจัง โอเค อัดแล้ว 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 โอเค มา เอ้ย ได้กี่ตัวแล้วไม่รู้นะผม เอาละ เอาทรายไปเก็บ ก็ดีเหมือนกัน จะได้ฟาร์มทรายไปด้วยนะผม ฟาร์มทรายภายในตัวนะผม มันมีซอมบี้อยู่ด้านขวา สู้ดิครับ รออะไร โอเค มา มาเลย โอเค ถ้าให้ผมรู้นะ ผมจะเริ่มสร้างจากหินเลยก็กันนะ ผมไม่รู้นะผมว่าหินนี้มันจะพอเพียงพอหรือเปล่านะผม มองผิด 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 ตรงนี้เราต้องเป็นบันไดนะผม ตรงนี้ผมคิดว่าผมจะต้องวางเป็นบันได ผมลางสังหรณ์ ว่าเป็นอย่างนั้นนะผม เอาสัก 4 โอเค 4 ประมาณนี้นะครับผม ผมลืมเปลี่ยน texture เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยน texture ก็แล้วกันนะ โอเค นี่ประมาณนี้ แล้วที่เหลือเราก็วางเป็นพื้นนะผม ก็น่าจะได้นะ โอเคนะ ก็น่าจะได้ผม ผมจะทำเป็นปราสาทแบบใหญ่ๆที่ผม หวังว่าคลิปนี้คงจะมีเวลาเพียงพอนะครับผม โอเค และเช่นเคยนะผม ผมจะให้มันใหญ่ในระดับที่ว่าเราจะมองซูมอย่างเงี้ย ให้มันเห็นแบบโคตรใหญ่เลยนะผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเคลียร์ใหญ่ไปหรือเปล่าครับผม แต่ที่รู้ซอมบี้มึงมาเยอะจังวะ โอเค มันไม่ใช่ก้างขวางคอครับผม ก้างขวางคอครับผม <laughs> ไม่ใช่ก้างขวางคอ โอเค เราจะวางไปเรื่อยๆ สักประมาณตรงนี้แหละ น่าจะได้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันใหญ่เกินนะผม โอเค ส่วนตรงนี้เรา วางผิด โอเค ไม่เป็นไร วางผิดไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราแก้แป๊บหนึ่ง ผมคิดว่าหินไม่น่าจะพอนะผม ใช่ หินไม่พอจริงด้วย คือหินนี่เป็นอะไรที่โคตรโคตรเปลือง โอเค พอเราถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะทำให้เป็นห้องนะผม จะเป็นห้องแบบไหนอะเขาเรียกว่าห้องเอาไว้เตรียมตัวผม เตรียมตัวแบบสู้นะผม ซึ่งห้องนะผม ซึ่งความสูงเนี่ย ผมจะสูงสัก 20 พอไหม หรือเอา 10 บล็อกดิ อ่ะ เอา 10 บล็อกแล้วกันนะผม แต่ผมจะทำให้มันเหมือนแบบพวกไอ้นั่น ไอ้ ให้เหมือนแบบปราสาทมากที่สุดก็แล้วกันนะผมจะพยายามนะครับผม โอเคและผมก็ต้องใช้บล็อก ที่เยอะมากๆนะผม ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะก็น่าจะพอแหละนะ โอเค เอาละ ส่วน texture ด้านหลังเนี่ยผมไม่ต้องใส่กระจกหรอกนะผมเพราะว่า เราจะสู้กับบอสเนี่ยเราไม่ต้องจำเป็นก็ต้องมีกระจกก็ได้ผมหรือจะมีก็แล้วแต่ผมเดี๋ยวผมค่อยมาแก้ภายหลังนะ ครับผม โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวผมทำให้เสร็จประมาณสัก 2-3 ชั้นเดี๋ยวผมก็ไปแล้วนะผม คือผมจะลงคลิปอื่นต่อด้วยนะผมแล้วก็มีงานค้างๆผมก็ ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะนะครับผม โอเค แต่จะว่าไปมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยที่เราสร้าง โอเคถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงครับผมในการสร้างปราสาทนะผมก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างด้วยได้ด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างก่อน คลิปนี้มันจะสั้นๆหน่อยนะครับผม จะสั้นๆหรือยาวก็ไม่รู้นะผมแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย แต่คลิปนี้ผมขอยาวนิดนึงนะผม โอเคเอาให้แบบเสร็จสัก 2-3 ชั้นก็น่าจะพอนะผม โอเคดูเหมือนว่าผมจะลืมของอีกแล้วนะผม ก็ลืมของตลอดเลยนะ โอเค ในเมื่อผมลืมของก็ เดี๋ยวเราวางจุดเซฟไว้เนี่ย นอนแป๊บนะ ถ้าผมรู้เนี่ยผมจะทำมันมีบล็อกอะไรอีกไหมอ่ะ มันมีบล็อกแดงๆไหมอ่ะถ้าไม่มีผมต้องใช้ไม้ผมแต่ผมไม่อยากใช้ไม้อ่ะเพราะว่า ใช้ไม้ก็ดีนะเพราะว่า มันจะได้ตัดจากหินไง โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขอดูสุดค้าแป๊บหนึ่งนะผมเดี๋ยว ว่ามันมีบนไดอะไรอีกไหม ที่จริงจะใช้ทรายเลยก็ได้นะใช้ทรายก็ดีนะผม โอเคมา อ๋อแล้วมันมีบอสชนิดหนึ่งนะผมเป็นบอสที่เราเนี่ย จะต้องใช้ทรายผมในการปลุกชีพพี่แกนะผมปลุกชีพไอ้บอสตัวนั้นนะซึ่งผมลองมาคิดดูเนี่ย ผมคิดว่าจะใช้พื้นเป็นทรายก็ดีนะผม มันจะได้แบบ มันจะได้ยังไงอะจะพูดว่าไงดี มันจะได้แบบสวยๆผมสวยงามแล้วก็ให้บอสมันเกิดได้ด้วยผมคิดว่า ผมต้องไปปรับปรุงอีกนิดนึงนะผม โอเคผมได้ข้อสรุปแล้ว ผมไม่มีหิน หินผมน้อย น้อยน้อยแต่ก็ได้อยู่นะครับผม โอเค ตอนแรกผมคิดว่าผมจะต้องใช้ไม้แล้วไม่ต้องใช้ไม้หรอกนะผม โอเคไปไอเรีย51ปึ๊บ แม่มีเครื่องว้ามันดีอย่างนี้นี่เองครับผม แม่ถูกใจอ๋อ รู้แล้วผมลืมอะไรผมว่าผมจะคราฟไว้นั่น เหล็กผมพอไหมเอ่ย เหล็กผมว่าหินไม่น่าจะพอครับผม เอาสัก4ครับผมเอาแค่4อันก็พอละนะผม โอเคเอาเหล็กไปเก็บด้วย แหมเราจะเอาแร่ไปทำงานหรือไง โอเค กดปิด นี่ โอเคผม เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างเลย ผมคิดว่าแค่นี้ผมเอายังไงดี เอาแบบว่าจะได้ขึ้นง่ายๆนะผม ผมอยากให้มันเป็นแบบ 2-3 ชั้นนะผมแบบให้เราแบบสู้ได้แบบสะดวกผม ซึ่งผมจะเอาตรงนี้4อันแล้วกันนะไม่ใช่อย่างนี้เราจะเอา ชั้นแรกผมจะทำให้เหมือนแบบเกม RPG อ่ะทุกท่านนึกออกไหมแบบเกม RPG 2D แบบว่าเราต้องแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เราต้องแบบไอ้นั่นอ่ะไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ เราต้องไอ้นั่นอ่ะเราต้องทำให้แบบบอสสู้แบบให้ตายแบบโคตรโคตรโหดอ่ะ เขาเรียกว่า ไม่รู้ดิผมจะทำแบบเป็นปราสาทแบบอย่างนั้นเลยครับผมจะทำแบบนั้นอ่ะ แต่ผมคิดว่าผมเว้นไว้รูก็ดีนะโอเค ผมไม่รู้ดิผมไม่รู้จะทำไงไง โอเค ผมตัดสินใจได้ละ ผมอันนี้กี่อันเนี้ย1เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง นี่กี่อันนะ1 2 3 5อันโอเค5โอเคครบ เว้นไว้3เว้นไว้3อันนี้ดิ ก็1ไม่ใช่1 2 2 3 4แล้วก็5โอเคครบ ขาดตกหล่นนิดนึง ประมาณนี้น่าจะได้นะผม ไม่รู้ดิผมจะทำแบบให้เหมือนกับเกม RPG มากที่สุดนะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบก็ แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะผมคิด เห็นกับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยกันด้วยนะผม โอเค ก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสร้างต่อครับผมแต่ในตอนนี้ผมหินผมหมดแล้วนะผม ก็เสียใจด้วยนะถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบยาวๆก็เสียใจด้วยนะผม หินมันหมดแล้วอะนะ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมเราจะมาสร้างชั้นที่2ต่อเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะผม ในคลิปนี้ผมก็อาจจะเตรียมตัวบ้างไม่ ไปงานไปที่อื่นบ้างก็ขออภัยด้วยนะผม โอเคหวังว่าท่านผู้ชมคงชอบคลิปนี้ผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้ด้วยนะผม ใช้ให้ดีกดกระดิ่งไว้เลยนะผมโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบายไปแล้ว เสร็จแค่ชั้นนี้แหละนะครับผมชั้นที่2ชั้นที่3เดี๋ยวค่อยทำอีกโอเคไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ